มาเป็นยังไงบ้างคะ
จะบอกว่า ดีมากๆเลยนะกับการมาฝึกจิตในครั้งนี้เนาะ เพราะอะไรเพราะว่า หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือลืมปลุกจิตตัวเองค่ะ วันนี้มานั่งสมาธิแล้วก็ได้เห็นจิตดวงเนี้ยกลับมาใหม่และเห็นเป้าหมายที่ตัวเองอะ เคยต้องการมันอะ กลับมาละเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ผิดหวังนะที่ พาทุกคนมาเนาะนะสิ่งแรกเลยคือเราอะมั่นใจในน้องนันนะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ใช้เวลาไม่กี่วันเองกับการประกาศเนี่ย ที่เอามา นั่งสมาธิในครั้งนี้ ต้องบอกเลยว่า โอกาสหน้านะขอเชิญชวนทุกคนนะ มานั่งสมาธิไปด้วยกันค่ะเพราะจิตของเราเนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้เมื่อใดจิตของคุณเนี่ย ใสสะอาดเนี่ยคุณจะมองโลกใบนี้ ด้วยแบบ ความสุข แล้วก็เห็นทุกอย่างเนี่ย คือพลังงานเดียวกันหมดเลยอะนะแล้ววันนี้ก็ได้เจอศักยภาพที่แท้จริง ขอบคุณน้องนันมากๆบ้านเบญยกายค่ะ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณนิดดี้